โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง มา กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เขารักสู่ผู้สู่คนเด้อผู้อยู่ทางไกลหรือผู้อยู่ทางไกลเด้อพี่น้องเด้อ มามามาครับผม ถ้าพ่อหนากันก็คือมีแตะก้อย <laughs> เมนูประจำซ่องพี่น้องเอ้ย มามาก้อย ผักหลายแนวครับเบิ่งผัก นี่ ลูกโดดลูกโดดลูกโดดพี่พี่น้องลูกโดดพี่กระเทียม ลูกโดดกระเทียม กระเทียมเอาขึ้นปึ๊บโอ้โห มาพี่น้องมา ผักก็มีสะระแหน่มีต้นหอมมี บักลิ้นฟ้านี่ครับนี่ อันนี้มาแล้วก็มีอ่ะพี่น้องมา แล้วก็เขือบักเขือบักเขือยังก็บักเขือแหล่เด้อพี่น้องเด้อมามา มีเท่านี้ละผักเอาซ้ำนี่ละพี่น้องมา ก้อยของผมกะขอโทษขออภัยผู้คนบ่กินดิบเด้อพี่น้องเด้อ ขาดบ่ได้ก็คือข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่ามาพี่น้องมา กินอยู่ในบ้านมื้อนี้ครับ อ่าก่อนอื่น กะ กินดิบกะขออนุญาต บาดคำ <coughs> กินน้ำเก๊กฮวยบาด เด้อพี่น้อง โอ้ย โอ้ยสุดยอดพี่น้อง มามาเอาข้าวเหนียวไว้ข้างล่างนะพี่น้องเด้อ ก่อนอื่นเข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์นี่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจ บ่ได้ค่อยได้ลงคลิปครับก็อย่าป๋าอย่าถิ่มกันเด้อพี่น้องเด้อ งานยากหลายมัน เป็นยุ่งๆช่วงนี้ครับมาคำแดกแห่งมันเบาหลายพี่น้องธิดา อืม อืม กินอย่างไรมันจะอื้อหือ อื้อคมดีครับเนี่ย สุดยอดเลย โอ้ยแซ่บแซ่บ บ่ผิดหวังเลย อืม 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 สุดยอด อืม อืม อืมแซ่บ อืม เสียงพัดลมนะพี่น้อง อืม เดี๋ยวลูกโดดเข้าไป หลายเด้พี่น้องนี่ บ่เบิดดอกแต่ว่า กินได้ซ้ำใดบุแต่ว่าแซ่บ อืม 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 คำนี้โอ้ยปลาขาบ่มีพี่น้องเลย พี่ หอม สะระแหน่พี่น้อง โอ้ แซ่บ อืม แซ่บๆพี่น้อง <coughs> โอ้ลูกโดดเทศผลเว้ย อืม ทำเนี่ย คือคำนี้ไง มีแต่เนื้อเด้พี่น้อง เครื่องในบ่มี อืม อืมก็ อืม แก่สวย อืม อืม ขออนุญาต เผ็ด เผ็ดแล้วพี่น้อง โอ้ย บ่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะพี่น้อง เผ็ดเผ็ดคำใหญ่ๆ โอ้หลายเลยมื้อนี้พี่น้องหิวข้าว โอ้ จีดจาดหลายเว้ย อือฮึ โอ้ย น้องเอ้ย อืม โอ้เผ็ด อืม ฟังดิ โอ้ อืม อืม ต้องพูดคือแก่ อืม อือหือ แบบว่าพี่น้องเผ็ด อืม เนื้อของแห้ง กินไปกินมากก็อิ่มพี่น้องเลย อิ่มกับ กินยำได้กับโบเบิร์ดยำนั่นเนาะพี่น้อง โอ้ อืม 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 คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บ โอ้ อ่ะพี่น้อง นี่ แบบนี้ อืม บ่เบิดคือเก่าพี่น้อง อืม ว้า โอ้ยตึงน้ำมูกตึงอันนี้ เด็ด อู้ สุดยอดพี่น้อง โอ้ย บ่เบิดคือเก่าพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ขอขอบคุณหลายๆครับที่เขามารับชม อย่าปาอย่าถิ่มกันเด้อพี่น้องเด้อ เขามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้เด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจในช่องเกษมพากินครับผมอย่าปาอย่าถิ่มกันเด้อพี่น้องสาขอบคุณครับ